พระนอนจักรสีห์มหาตำนานแห่งศรัทธาเมืองสิงห์ การครั้งหนึ่งนานแสนนานก่อนเมืองสิงห์บุรีจะเป็นเมืองใหญ่ดังเช่นทุกวันนี้ พื้นแผ่นดินริมลุ่มน้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ยังเงียบสงบผู้คนดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย และเหนือแผ่นดินนั้นมีตำนานหนึ่งถูกเล่าขานสืบต่อกันมาไม่รู้จบ ณวัดโบราณแห่งหนึ่งมีพระพุทธรูปยิ่งใหญ่บรรทมตะแคงขวาพระวรกายทอดยาวราวกับขุนเขางดงามด้วยปูนปั้นลงรักปิดทองมีความยาวถึง 47.40 เมตร ผู้คนเรียกขานว่า พระนอนจักรสีห์ เป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่ใหญ่อันดับ 3 ของประเทศไทย แต่ก่อนที่พระนอนองค์นี้จะถือกำเนิดเรื่องราวต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้น ไกลถึงกาลสมัยพุทธกาล เล่ากันว่าเมื่อครั้งพุทธเจ้าประทับณเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี อสุรินทราหูเจ้ายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้สดับพระเกียรติคุณของพระองค์จากเหล่าเทพเทวดาเกิดความปรารถนาอยากเข้าเฝ้าแต่ด้วยความทะนงตนไม่ยอมก้มหัวให้ผู้ใดจึงลังเลอยู่นานและแล้วคืนหนึ่งอสุรินทราหูจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปเข้าเฝ้า พระองค์ทรงทราบล่วงหน้าจึงแสดงสีหไสยาสน์บรรทมตะแคงขวาและเนรมิตพระวรกายให้ใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่าอสุรินทราหูหลายเท่า เมื่ออสุรินทราหูมาถึง กลับต้องแหงนหน้ามองพุทธลักษณ์ด้วยความตะลึงความยโสโอหังในใจนั้นได้สลายสิ้นไป เหลือเพียงความเลื่อมใสศรัทธาอย่างสุดหัวใจ นับแต่นั้นมาผู้คนจึงนิยมสร้างพุทธรูปปางไสยาสน์ ซึ่งแสดงลักษณะแห่งธรรมะที่ยิ่งใหญ่เหนือทิฏฐิมานะ หลายร้อยปีต่อมาบนแผ่นดินเมืองสิงห์บุรี มีตำนานหนึ่งถูกเล่าขานด้วยเสียงสั่นเครือ มีเศรษฐีผู้หนึ่งมีบุตรสาวงดงามเป็นช่างทอผ้าฝีมือเลื่องชื่อ นางนั้นมีกระสวยทองคำที่หวงแหนอย่างยิ่งวันหนึ่งกระสวยทองคำของนางนั้นกลับสูญหายไปนางจึงได้ประกาศว่าหากผู้ใดนำกระสวยทองคำมาคืนได้ จะยอมแต่งงานด้วยและแล้วเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น เพราะผู้ที่นำกระสวยทองคำมาคืนนั้นมิใช่คนกลับกลายเป็น สิงห์ คำประกาศต้องเป็นคำประกาศ นางจึงจำต้องอยู่กินกับสิงห์และให้กำเนิดบุตรชายชื่อว่าสิงหพาหุ เมื่อสิงหพาหุเติบโต เขาเริ่มตระหนักถึงชาติกำเนิดของตนความอับอายแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธจนวันหนึ่ง เขาก่อบาปมหันต์ฆ่าบิดาของตน บาปนั้นเรียกว่าปิตุฆาต หนักหนายิ่งกว่าบาปใดๆแม้ภายหลังสิงหพาหุจะได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองสิงห์บุรีแต่บาปกรรมนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาไม่มีวันสงบ จึงมีวันหนึ่งมีผู้รู้ได้แนะนำเขาว่า หากปรารถนาจะไถ่บาป จงสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่ เพื่ออุทิศเป็นพุทธบูชา สิงหพาหุจึงสร้างพระนอนจักรสีห์โดยใช้แกนทองคำเป็นหัวใจขององค์พระ หวังให้กุศลผลบุญจะชดเชย บาปอันใหญ่หลวงของเขา พระนอนจักรสีห์เป็นที่เคารพบูชาของผู้คนมาหลายชั่วอายุคน แต่กาลเวลาก็ไม่ปราณี องค์พระได้พังทลายลง เหลือเพียงเนินดินเงียบงัน ซ่อนแกนทองคำไว้ใต้ผืนดิน การต่อมาท้าวอู่ทองเสด็จผ่านมาบริเวณนี้ ได้พบแท่งทองคำซึ่งเป็นแกนพระองค์เดิม ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง จึงโปรดให้พ่อค้าเกวียนและผู้คนร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพระพุทธไสยาสน์ขึ้นใหม่ โดยใช้ทองคำเดิมเป็นแกนให้พระนอนจักรสีห์นั้นกลับคืนสู่แผ่นดินอีกครั้ง ต่อมาในสมัยอยุธยา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จมานมัสการ และได้โปรดให้บูรณะ สร้างวิหาร สร้างโบสถ์สร้างเสนาสนะต่างๆ หลังจากแล้วเสร็จได้เสด็จมาสมโภชด้วยพระองค์เองถึง 3 วัน 3 คืน จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมานมัสการเช่นกัน และทรงเห็นว่าวัดพระนอนจักรสีห์นั้นทรุดโทรมจึงได้พระราชทานเงินบูรณะปฏิสังขรณ์ให้วัดนั้นกลับมางดงามดังเดิม มาวันนี้พระนอนจักรสีห์ยังคงบรรทมอย่างสงบภายในวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร วัดโบราณที่เชื่อกันว่าสร้างก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น พระนอนองค์นี้ไม่ใช่พุทธรูปขนาดใหญ่ แต่คือเรื่องเล่าศรัทธา บาป การสำนึก การไถ่บาป ที่ถูกถ่ายทอดจากอดีต สู่ผู้คนในยุคปัจจุบัน และจะยังคงเล่าขานต่อไปตราบนานเท่านาน